ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือ
แล้วไม่ ไม่ไปจ่ายล่ะฮะ ดูที่โดนตัดหมดเลยนี่ยังไงก็อยู่กันไปร้อนๆฮะ ให้ตังค์ไปแล้วว่าค่าน้ำค่าไฟอ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้ฮะ ดูที่โดนตัดน้ำตัดไฟหมดเลยฮะ
เออ
คุณแม่ไม่อยากคุยด้วยเครียด
อะไรนะ อยู่อยากไปทำบุญ ไปทำบุญที่ไหนมันไม่ใช่นะไอ้ไม่ว่างแล้วไอ้ทำงาน
โอ้ย
อะไรของยู
มันไม่ใช่อะมันไม่ใช่อ่ะมันอย่ามาอย่ามาคุยกันใกล้ๆเช่
อะไรของเขา
โทษ
อะไรของเขาเออเดี๋ยวพักเรื่องครอบครัวเรื่องหงุดหงิดใจไว้นิดนึง
เอ้ ย
โมโหเนี่ย
ได้ไหม
ทำไมอะ
เราเปิดรายการก่อนเอามาสิคุณผู้ชมค่ะมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เอามาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิน
น
เอาเงินไปทำอะไรหมดเอาเงินไปทำอะไรหมดอะ
ว่ามาสิแต่ละคนมีปัญหาอะไร
เครียด
ผัวหนูไงหนูให้เงินนะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์โทรศัพท์บอกให้ไปจ่ายนะ
ทำไม แล้ว
เอาเงินไปใช้หมดแล้ว แล้วนี่ก็ไม่ได้ไปจงไปจ่าย
อ้าว
หนูโดนตัดน้ำตัดไฟตัดโทรศัพท์บ้านก็โทรไม่ได้ด้วย
อ้าวแล้วนี่เอาของใครมาโทร
ก็ต้องยืมคนอื่น
ของหนูสิคะคุณแม่เกิดอยากจะไปทำบุญเฉยเลย
ของพี่สุอะคะ
ฝรั่งเนี่ยนะ
ร้อยอ้อร้อยวันพันปีก็ไม่อยากทำบุญดูดิโทรมาชวนหนูบอกจะให้พาไปวัดสิคุณแม
โถใจเย็นๆใจเย็นๆ
่
ของหนู
แล้วของเราเราทำไมต้องเครียดตามเข้าไปด้วย
แม่พระพันปีงอนอ้าวไม่รู้จะง้อไงคือปกติแล้วจะเอาเค้กง้อแต่ตอนนี้รู้สึกนางรู้ทันงอนไม่รู้จะต้องง้อยังไงเลยคุณแม่
เออ เออทุกคนมีปัญหางั้นปัญหาของบ้างกันละกัน
ของแม่มีเหรอ
ปัญหาของหนูไม่เมแต่ละคนมีปัญหามากเลยเอางี้ไม่ต้องกังวลใจเราทำรายการของเราไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้สึกเครียดตามเราไปด้วยปัญหาเหล่านี้มีทางออก
อ่ะ เออ ทำไงอ่ะ
คนคนนี้คนเดียวสามารถหาทางออกให้พวกคุณภายในสองนาทีเรียบกิ๊บเลยสามคนจบ
คุณแม่ ถ้าเกิดเราหาทางออกไม่ได้เราไปออกทางเข้าได้ไหมอ่ะ
ได้
ใครเขาเป็นใครคุณแม่
พบกับคุณเอ็ดกังนัมแซ่บค่ะ
มา
เอ็ดดี้มาเอ็ดดี้มามาแหม
โอ้โห
เอ็ดดี้สวัสดีคร
สวัสัดีค
บ และนี่คือน้องเอ็ด
คุณเอส
่ะ
ดี้กังนัมแซ่
สวัสดีค่ะ
บ อยากให้คุณผู้ชมล่ะกำลังเอ๊ะแล้วทำไมเชิญเอ็ดดี้มาคุณผู้ชมค่ะเอ็ดดี้คือคนที่ไม่อายทำกินไม่งอมืองอเท้าเป็นคนที่ทำอาชีพนี้โดยเฉพาะจะให้เรียกอาชีพของเอ็ดดี้ว่าอะไร
นั่นน่ะสิ
เอ่อกังนัมแซ่บซื้ออาหารส่งข้าวแล้วแต่ลูกค้าสั่งมาครับว่าจะให้ทำอะไรก็ยินดีไปครับผม
เอาอย่างที่อย่างที่พวกเรามีปัญหา
ครับผม
จะให้ไปง้อแม่อย่างเงี้ยได้ไหม
ง้อ ง้อแฟนง้อวันเกิดง้อแม่ได้หมดเลยครับผม
เหรอให้ไป
ได้
เป็นตัวแทนเหรอ
ทำบุญ
ทำบุญนี้ก็ได้ครับก็
ทำบุญแทนก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ได้ก็คือซื้อผ้าไตรมาแล้วก็จะให้ไป ดำเนินการใช่ครับผม
ถวายที่ไหนได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
บอกวัดมาบอกวัดมา
อ๋อ
ของพี่เนี่ยผัวพี่ลืมจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปจ่ายให้พี่ได้ไหม
ได้ครับผม
ก็ได้อีกเหรอฮะ
ได้ครับ
โอ้แล้วอย่างกรณีของของไฮเงี้ย
อืม
เออ
ให้ไปง้อแม่ไปง้อแทนอย่างเงี้ยง้อสำเร็จไหม
สำเร็จครับ
เหรอ
ต้องใช้ระยะเวลาครับผม ความโกรธคนเราโกรธไม่นานครับ เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีกันครับผม
โอ
เออ
้
และส่วนมากแล้วบางทีก็ง้อไปก็
โดนด่ามีไหม
ผมเป็นหนังหน้าไฟขั้นแรกก่อนครับโดนด่าเรียบร้อยกัน
แม่เขาทำทุกอย่างเขารับทุกอย่างจริงเลยเนาะ
เออ
ใช่ใช
ครับผม
นี่แบบมีอะไรที่แบบไม่รับบ้างไหมเอาแบบที่ไม่รับอะ
่
เคสที่ไม่รับจะไม่ค่อยเจอนะครับ
เหรอ
ยกเว้นแต่ที่แบบเป็นเคสที่แบบให้ไปทำร้ายคนอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยรับครับผม
อันไหนเรียกว่าอันไหนที่ไม่ดีไม่เอาไม่รับ
ใช่ครับผม
เขาทำเฉพาะอาชีพสุจริตคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
เออ
จะบอกก่อนว่าอาชีพที่เอ็ดดี้ทำเนี่ยก่อนหน้าที่จะมี Grab ก่อนหน้าที่จะมี
ไลน์แมน
ไลน์ แมน Lalamove ก่อนใครอีกกี่ปีแล้วเอ็ดดี้ทำอาชีพนี้มากี่ปี
อืมอืมอืม
ตอนนี้น่าจะประมาณสิบปีได้แล้วฮะ
แล้ว
โอ้โห
ปีแล้วหลักๆเอ็ดดี้จะส่งอยู่แถวไหน
อืม
เส้นหลักๆก็คือเส้นสุขุมวิททั้งหมดอะฮะ
อืม
อืม
ใช่
อ่ะแล้วอย่างตอนนี้มี Grab มี ไลน์แมนอะไรเงี้ยเรากระทบไหมของเรา
ปีที่แล้วกระทบครับ ปีนี้ไม่กระทบแล้วครับ
อ่ะ
อ๋อเหรอ
ทำไมอะแทนที่จะกระทบยาว
ใช่ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเริ่มหันมาแมนนวลกันมากขึ้นใช
ๆเหมือนเดิมเหมือนเดิม่
แล้วอาจจะมีลูกค้าประจำด้วยเนาะ
อืม
มีไหมมีลูกค้าประจำไหมคะ
เออ
มีครับส่วนมากลูกค้าประจำเพราะเขาเห็นหน้าเห็นตาครับผม
สมมติพี่อยากกินมาม่า
อืม
ครับผม
เอาไปให้ที่ไหนที่คอนโดชั้นสิบแปดอย่างเงี้ยมีไหม
มีครับ
ห่อเดียวห่อเดียว
ห่อเดียวมีครับใส่ไข่ต้มสองใบใส่หมูสับด้วยครับ
ไกลสุดไปถึงไหน
ใกล้สุดส่งชุดแต่งงานที่พัทยาก็มีหรือบางที
ไปถวาย
ชุดชุด
ไปภาคใต้
พระไตร
แต่งงาน
ใช่ หรือบางทีไป ภาคใต้ไปทำบุญที่อยุธยา
อย่างนั้นได้เท่าไหร่อย่างไปชุดไปพัทยา
ก็ตีไปสักหนึ่งพันครับผม รวมค่ารถ
เดี๋ยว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 
คุ้มไหมอะคุ้มไหมอะ
หนึ่งพันจะเหลืออะไรคุณแม่แท็กซี่แพงกว่านะ
ไปกลับ
คุ้มไหมคุ้มไหม
เออ
ตอนนั้นยังคิดไม่เป็นครับ ก็คือรู้ว่าเราเอาเขาเขาให้เราไปเราก็ไปเลยครับผม
อ๋อ เข้าเนื้อไหมเข้าเนื้อไหม
ครับก็เท่าทุนยาวผม
เข้าเนื้อ เสียเวลาไปเป็นวันเลย
ขั้นตอนการทำงานของเอ็ดดี้ก็คือเมื่อลูกค้าโทรมาเขาก็จะจัดการให้หมดเลยค่ะ ทุกร้านจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะทำกันมาเป็น สิบ ปี ไม่ว่าจะสั่งอาหารสั่งดอกไม้สั่งเค้กเรียกว่าเป็นต้นแบบของอาชีพเดลิเวอรี่ของเมืองไทย
เริ่มต้นอาชีพนี้ได้ยังไง
เออ
ก็ตอนแรกก็ทำเกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์ครับ
อ่า
ใช่แล้วพอนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปทำที่สมุยครับผมแล้วพอนี้เสร็จก็กลับขึ้นมาที่กรุงเทพเสร็จปุ๊บแล้วก็นั่งคิดประมาณเกือบเดือนสองเดือนกว่าจะคิดโปรเจกต์นี้ได้ครับผมแล้วก็นั่งไล่ทำไปเรื่อยๆตอนแรกก็แจกใบปลิวเข้าตามบ้านถือวิทยุทรานซิสเตอร์อันนึงแล้วก็ใส่ชุดตัวโหลนึงไปแจกใบปลิวเข้าทุกบ้าน
อ่า อืม
ไปแจกใบปลิวว่า
อ่า
ใช่ก็มีบริการส่งครับส่งข้าวครับส่งข้าวครับ
ใครจะใช้บริการ เออเออ
เหมือน
แล้วเขาไว้ใจเราตั้งแต่ตอนแรกเลยไหม
ก็ส่วนมากจะคุ้นหน้าคุ้นตาครับผมแล้วก็ที่สำคัญที่บ้านมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยครับผมก็เลยเขาเห็นหน้าเห็นตาเลยว่าโอเคครับ
อืมอืม อืม
เขาเลยไว้ใจเรา
ดีใช่ครับผม
ส่วนใหญ่คนใกล้เคียงนั่นแหละจะใช้ก่อนแล้วค่อยเป็นการบอกต่อนุ่ม
อ๋อ อืม
ครับผม
เคยใช้เขานะ
เอาเหรอคุณแม่เหรอ
ใช่ นุ่มเคยใช้อยากกินข้าวหน้าไก่มีวันหนึ่งอยากกินมากไม่รู้ทำไง
ที่มารายการของเราป่ะ
เออนั่นแหละอยากกินข้าวหน้าไก่ห้าแยกบอกว่าเออกำนันแซ่บไปไปตามให้หน่อยเขาก็ไปซื้อมาให้แล้วก็มาส่งหน้าบ้าน
อ่าอ่า ห่อเดียวเหรอ
แล้วก็คิดค่าบริการไม่สิเราต้องซื้อกินอิ่มทั้งบ้านห่อเดียวไม่ใช่มาม่าห่อเดียวเหมือนที่คุณกินเออ
ครับผม
แล้วคิดราคายังไงอะ
เออ
เริ่มต้นยังไง
ก็ค่ารถนี่ค่ารถจะคิดเหมือนแบบแบบ ตามระยะทางจากต้นทางไปยังปลายทางครับผม
เออเออเออ
มาดูเมนูไหมเมนูของ
ครับผมเมนู
อันไหนดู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 
หนูว่ามีอะไรบ้างสาวๆจะได้คิดออกว่าจริงๆแล้วอาชีพนี้เออ
บัวชัวเหรอ
ครับผมนี่ครับ
เขาจะมีเมนู
เออ
เรา
เมนูของเขานะคุณผู้
เออเหรอ
อ๋อก็มีบัวชัวร์ด้วยอ่ะ
ชมกัง กังนำแซบทำไมถึงชื่อกังนำ
อ๋อพอดีตอนนั้นกังนัมสไตล์มาก็เลยใช้ชื่อกังนำครับผม
อ๋อเอาปลากังนัมสไต
ใช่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 ช่วงช่วงกังนำมาพอดีกำลังดังๆ
ล์อ๋ออ๋ออ๋อ เออ
เขามี
อยู่
เขาอยู่
รายละเอียดนะคะคุณแม่
ใช่
อ่า
ในโซนสีแดงนะคะค่าขนส่งนะคะจะอยู่ที่ห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อย
อ๋
อ่า
แล้วก็โซนสีเขียวนะคะมันก็เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ
อ มองเห็นได้ไง
อ่า
แล้วก็แถบสีเหลืองก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยแต่ถ้านอกโซนสีสีเขียวไป
ค่ะค่ะ
ก็อยู่ที่คุยตกลงราคา
อ๋
แหมเห็นแล้วหิวเลยคุณผู้ชมลอง
กัน
อ
คิดดูดิดูดิเมนูแต่ละที่น่ากินทั้งนั้นเลยพอดูเสร็จพอดูเสร็จเออร้านดังๆหมดเลยนะมาอยู่ในใบใบโบชัวของเขาหมดเลยคุณ
เหรอ ร้านดังๆเออ
เออ
อยากกินร้านไหนสมมติเป็นโจ๊กโจ๊กสามย่าน
เออ
อ๋อไม่ใช่อันนี้เป็นโจ๊กสุขุมวิทใช่ไหม
ครับผม
เออ
โจ๊กสุขุมวิทหูฉลามสั่งได้เลยอย่างนี้โอ้ช่วงนี้เหมาะมากคุณผู้ชมเราไม่ได้ออกไปไหนไงเราไม่ได้ออกนอกบ้านเพราะว่าการออกนอกบ้านตอนนี้ต้องระวัง
ใช่ อันตรายอันตราย
คิดดูดิอันนี้แค่อาหารนะน้ำมนต์ยังเคยมีคนให้ไปเอาเลย
อ่า
ไปอยุธยาครับตอนแรกๆเปิดก็ลูกค้าให้ไปนำไปเอาน้ำมนต์ตามวัดที่อยุธยา
วัดอะไรบ้างวัดอะไร
อ่าฮะ
อ่าแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่าอันนี้เป็นน้ำมนต์จากอยุธยาวัดที่เราต้องการจริง
มีวัด โอ้ผมเชลฟี่อยู่แล้วครับผม <laughs>
นี่ ส่งรูปให้ด้วยเหรอส่งรูป
ยืนยันยืนยัน
ครับผม
ให้ดูด้วยไม่มั่วไม่มั่ว
ครับผมใช่ครับผม
เออ
แล้วที่แบบสั่งให้แบบให้ไปซื้อของที่แปลกๆที่สุดคืออะไร
ๆแปลก
อืม
บอกเลยนะ ฟังแล้วจะต้องอึ้งใครหนอช่างสั่งไปได้ และของสิ่งนั้นคืออะไรช่วงหน้ามาฟังกันนะ
แล้วที่แบบสั่งให้แบบให้ไปซื้อของที่แปลกๆที่สุดคืออะไร
ๆแปลกๆ
อืม
แปลกๆบางทีก็ซื้อถุงยางก็มีครับผม
ไอ้ยะ
ถุงก๊อบแก๊ปเนี่ยนะหรือว่าถุงอะไร
ใช่ครับผมถุงถุงยางอนามัย
ถุงยางให้แต่ถุงยางเนี่ยโอ้
เปิดมือถือตลอด
ครับผม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมคะเอ็ดดี้
ครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงครับโทรศัพท์อยู่บนหัวนอนครับผม
เหรอ
อ่ะสมมติสักตีสองตีสามอะพี่บังเอิญอยากได้นู่นได้นี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยพี่โทร
มีไหม
ใช่ครับแต่
ก็ไปเหรอ
ไปครับแต่ว่าต้องต้องต้องขออนุญาตลูกค้าใช้ตอนเช้าก่อนให้รู้จักบ้านครับถ้าดึกๆมักตีหนึ่งตีสอง
ไม่
เดี๋ยวนี้ซอยมันมืดเดี๋ยว
เสี่ยงเนาะ
มันเสี่ยงวะ
นี้มันเปลี่ยวมันไม่เหมือนเมื่อก่อนใช
เราไม่ใช่รู้ว่า
โอ้เดี๋ยว่นี้ก็ต้องปลอดภัย
เออ
ใช่
ด้วยนะ
ครับผม
เออ
อ๋อ
อันไหนที่เคยไปรอนานที่สุดไหม
อ๋อผมรอเคปป้าเฉอยครับอยู่ตรงโชคชัยสี่ตรงนี้ลาดพร้าว
โชคชัยสี่
อ่ะคุณผู้ชมมีร้านเครปอยู่ร้านหนึ่งขึ้นชื่อมากเลยชื่อว่าเครปป้าเฉอยถ้าคุณจะกินเนี่ยคุณต้องไปนั่งรอหลายชั่วโมงแต่เอ็ดดี้เคยไปแล้วจากกี่โมง
เนี่ย ครับผม ตั้งแต่เปิดร้านเลยฮะนั่งรอ
เขาจะเขาจะเปิดร้านทุ่มหนึ่ง
แล้วรอกี่โมง
รอบางทีหกโมงเจ็ดโมงเช้า <laughs> จะไม่ได้ของเลย
แล้วชุดที่ใส่อะมายังไง
ชุด
มีกี่ชุดคะ
ชุดตอนนี้ก็มีประมาณสิบ สิบชุดสิบถึงยี่สิบชุดนะฮะ
ไอเดียมันเกิดจากอะไรคะ
ไอเดียเกิดจากตอนแรกก็คือเราต้องการส่งและให้ลูกค้าเอ่อ
ประทับใจ
ใช่หนึ่งประทับใจอันที่สองอะดรีนาลีนความสนุกหลั่งออกมาก่อนแล้วอาหารจะอร่อยขึ้นนะครับผมและอันที่สาม
อืม
อ๋อ
ก็คือถ้าเป็นลูกค้าที่ป่วยปุ๊บถ้าเจออย่างนี้ปุ๊บ หายเลย
อะไรเลย
อาจจะอารมณ์ดีเนาะเจอชุด
เหรอ
ใช
เคยไหมเคย่ไปที่โรงพยาบาลไหม
เคยครับ
แล้วแล้วได้รับการตอบรับจากลูกค้ายังไง
โอ้โห happy มากเลยครับผม เพราะบางทีถ้าไปโรงพยาบาลนี่เราถ้ารู้ว่าเป็นคนที่ป่วยใช้เราเยี่ยมคนป่วยนี่ก็ซื้อดอกกุหลาบ
เหรอ เออ
ไปให้หนึ่งดอกหนึ่งดอกติด
หนึ่งดอก แล้วก็ใส่ใส่ชุดแบบนี้ไปด้วย
ใช่ใช่ครับผม
กำลังคิด
เขาเห็นเขาขำมาคุณแม่
กำลังคิดอยู่ว่าถ้าแม่ฉันเจอไอ้ตัวแบบเนี้ยอะตัวอะไรอะเนี่ย
ครับผมกังนัมแซ่บครับวันนี้เรามาซื้อดอกไม้ร้านออคิดฟลาเวอร์ครับเราไปส่งลูกค้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพครับกังนัมแซ่บครับวันนี้เรามาส่งดอกไม้ให้ลูกค้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับที่บริการส่งดอกไม้จากกังนัมแซ่บสวัสดีครับ
เออมีไหม
อยากดูชุดอยากดูชุดขอดูชุด
เอามา
ครับผม
หน่อย
อันนี้คืออันนี้อันนี้คือบรรดาชุด
เออ
อันนี้คุณยิ้มโจ้นะเนี่ยรู้เลย
ส่วนหนึ่งของเอ็ดดี้ใช่ไหมคะ
ครับผมอันนี้ฟลามิงโก้ฮะชุดความรักครับผม
เอ
อ๋อและ
เอาดูสิยังอะไร
อ
ไอตัวนี้ล่ะคะและไอตัวนี้ล่ะ
อันนี้อันนี้จะเป็น
ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นเด็กๆชอบ
ชุดม้ายูนิคอร์นอ๋อชุดเด็กๆฮะบางทีลูกค้าสั่งของเยอะๆผมก็ใส่ชุดนี้ไปเลยไปไปเพี้ยนๆตลกๆให้เด็กๆหน่อยไปเต้นสักห้านาทีสิบนาทีครับผม
เออเด็กชอบ เออ
หนูจ๊ะทำไมหนูไม่ยืนเฉยๆอะลูก เป็กมันเด้ง อ๋อ
สมมุติว่าจะส่งเป็ดเราต้องทำท่าวิ่งเป็ดวิ่งด้วยครับผม
อ่ะลองทำดิลองทำดิ
ไหนไหนท่าน
ไม่ใช่ มีหลักไหมหลักยึดในอาชีพเราอะเราต้องมีข้อที่แบบยึดไว้ตลอด
หลักๆก็คือว่าถ้าลูกค้าสั่งหนึ่งสั่งอาหารร้านนั้นก็จะได้กินร้านนั้นหนึ่งอันที่สองผมจะแจ้งเวลาว่าพี่จะอีกได้กินอีกประมาณยี่สิบนาทีสามสิบนาทีนะครับ
อืม
อืม
ใช่และที่สามก็คือเวลาเราไปส่งเนี่ยเราก็เตรียมเงินทอนให้พร้อม และและอันที่สี่ส่วนมากลูกค้าเนี่ยเวลาใช้เนี่ยของผมมันจะดีกว่าก็คือว่ามันติดพ่วงได้หมดเลย
อืม
อืม
ซื้อข้าวมันไก่ข้าวหน้าเป็ดก๋วยก๋วยเตี๋ยวข้าวเหนียวมะม่วง
โจ๊กเจ๊กได้หมดเลยอยู่ในอยู่ในอยู่ในละแวกเดียวกัน
ใช่ รวบไปเลยปุ๊บส่งทีเดียวได้กินพร้อมกันหมดเลยทุกอย่าง
พี่สุพี่สุเห็นยังไง
หนูเห็นคือคืออาชีพของเขามันเห็นเลยว่าเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์มาก
อืม
คือถ้า
ต้องอาศัยความซื่อสัตย์
ถ้าไม่ซื่อสัตย์เนี่ยนะลูกค้าจะไม่เชื่อถือเลย
แล้วจะไม่ใช้ซ้ำ
ใช่คือถ้าไปเอาน้ำมนต์อยุธยาถ้าเป็นบางคนนะถ้าไม่ซื่อสัตย์เอาน้ำ
อืม
น้ำในโอ่งที่บ้านก็ได้
อะไรก็ได้ ไหนๆก็ได้แล้วชาร์จราคาแบบไปอยุธยาซึ่งเขาไม่ทำทำให้พี่สุแบบอึ้งมากคือ
ใช่ใครจะไปรู้ อืม
อืม
นอกจากที่เขาซื่อสัตย์แล้วคือก็ทำอาชีพนี้ด้วยมีด้วยความด้วยความสุขจริงๆ
อืมถ้าเทียบว่ารายได้นะ
อืม
ครับผม
รายได้ที่เราทำแบบนี้กับเราไปเป็นพนักงานอาชีพเมื่อกี้บอกเห็นทำคงทำคอมได้
อืม อืม
ครับผม
รายได้แตกต่างกันไหม
แตกต่างกันนะครับผมอันนี้มันจะ
อันไหนดีกว่า
คอมดีกว่า
อ๋อ
อืม
อ้าว
แล้วทำไมไม่ไปทำคอมแล้วเอ็มไปทำอันนี้ไหมอ่ะ
เออ
อันนี้อันนี้เราอาศัยว่าแบบวันวันนี้ลูกค้าเยอะเราก็มีรายได้ถ้าวันหนึ่งลูกค้าน้อยแล้วก็รายได้มันก็ไม่ได้เยอะครับผมแต่ว่าเราอาศัยว่าถ้าวันไหนที่รายได้น้อยเนี่ยเราก็กินเบาๆ
สนุก อื
<laughs>
แล้ว
ม
ใช่
ระหว่างทำคอมกับทำอาชีพที่หนูทำอยู่เนี่ย
ครับผม
อันไหนมันมีความสุขกว่ากัน
ทำอันนี้มีความสุขอะครับผมใช่ครับผม
เห็นไหมมันได้เยอะตรงนี้ไง
ใจเขา
เงินได้น้อยแต่ความสุขมันได้เยอะกว่า
เราเป็นคน hyper ป่ะ
สุด
นี่ไง
แม่ นี่ไงเราหาเจอแล้ว
เออ
มันอยู่ไม่นิ่ง
เออ
มันนิ่งไม่เป็นนิ่งไม่
โอ้
ถ้ามี
เป็น
เห็นไหมเจ๊ไหม
คนอยากใช้บริการหนูแล้วทำไงอะลูก
สุด
นี่เลยขึ้นเบอร์ให้เลยคุณผู้ชมค่ะขึ้นเบอร์ให้แต่ว่าอยู่ในเขตที่ต่อรองตกลงกันก่อนนะ
ครับผม
อ่า
ครับผม
เพราะว่าเขามีเมนูให้เลือกว่าถ้า ไปส่งเฉยๆ ราคานี้ถ้าต้องแต่งชุดวันนั้นถ้าต้องเป็นพิเศษ
อ่า ค่ะ
อาจจะบวกชาร์จนิดหน่อย
อ่า
แต่ถ้าวันนั้นได้แต่งชุดอยู่แล้วไม่ได้ถอดก็ไม่ได้คิดเพิ่มอะไรก็
อ๋
ใช่
ทำให้และวันนี้เอาก๋วยเตี๋ยวที่ร้านมาให้เราได้
อ
โถ
กินด้วยไหนมาดูนี่พี่ทักรับหน่อยรับหน่อย
ครับผม สวัสดีครับ
จ้า ขอบคุณ
เอ็ดดี้
คุณแม่
ผัวมากค่ะ
เอ็ดดี้ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
อ๋อคุณคุณคุณพ่อขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้โห
เทียบนะ
หมูครับผมก๋วยเตี๋ยวหมู
เป็นร้านของพ่อ
ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำร้านก๋วยเตี๋ยวหมูวิชัยตรง
โอ้หอมจังเลย
เอกมัยยี่สิบสองครับผม
มีคนอยากใช้บริการด้วย
คือ
น้อง
อาเชิญมาเลยเชิญมาเลย
น้องปานมาดีสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
เห็นเอ็ดดี้ทำอาชีพนี้แล้วปานรู้สึกยังไง
รู้สึก เจ๋งมากเลยค่ะ <laughs> คือมีไอเดียดีด้วยอะค่ะ
แล้วไม่ได้กำลีกำไรอะไรเลยนะดูดูรายได้แล้วอ่ะอือ
ก็ถือว่าใจด้วยนะใจด้วยนะใจ
ใช
ครับผม
แต่แบบนี้ก็จะมีลูกค้ายาวๆนะ
่
ถ้าแบบได้สั่งกันแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าก็ยังไม่อยากไปใช้คนอื่นละ อยากจะใช้คนนี้ไปเรื่อยๆ
ไว้ใจ
ไว้ใจ
เขาไว้ใจ
ได้
ไว้ใจ
ได้เนาะ
อย่างที่พี่สุบอก
ใช่
ครับผม
ไว้ใจ
ใช่
อุ้ยเอ็มบอกเคยมีคนแกล้งสั่งก๋วยเตี๋ยวหนูอะ
อ๋ออันนี้เป็นแบบบางคนโทรมาสั่งที อย่างละสามสิบสามสิบสามสิบ
แล้วทำไงอ่ะ
พอไปส่ง
เราก็ไปส่งเสร็จปุ๊บอ่ะส่งบ้านเลขที่ห้าสิบเอาไปส่งถึงยามเสร็จปุ๊บอ๋อบ้านเลขที่มีแค่ยี่สิบหลัง
อ๋อเราก็เสียหายสิ
<laughs> ใช่
ทำไมต้อง
ทำกัน
วันนั้นอ่ะ
แกล้ง
ครับก็ก็ฟ้องก็คือขาดทุนไปสองเดือนเลยครับ
ลงเนาะ
โอ้โห แล้วเขาก็เอา
<laughs>
อย่าทำเลย
ข้าวนั้นน่ะให้รปภแจกคนแถวนั้นเพราะว่าแบกมากลับมาก็เป็นภาระนึกออกป่ะ
เอออย่าทำเลยไม่ดีหรอก
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่น่ารัก
บาปกรรม
ถือว่าเราเอากลับมาแล้วเราก็ได้ทำบุญทำทาน
อืม
ใช่ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณเอ็ดดี้มากๆเลยค่ะขอบคุณคร
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บเราชื่อร้านเอ็ดดี้ให้แล้วนะแต่ทั้งหมดพวกเรายังไม่สาสมแก่ใจช่วงหน้าคุณผู้ชมมาดูว่าใครจะแต่งเป็นอะไร
อ่า
เออ
เออให้ให้แย่งกันใครเป็นแต่งชุดอะไรสักครู่เดียวค่ะ
งั้นเหรอ
ครับ
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหา
ขอคุยเรื่องหนักๆนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
อาจจะหนักทั้งชาติก็ได้ตอนนี้น่าจะหนักทั้งโลกเลยเพราะว่าคุณผู้ชมสถานการณ์ตอนนี้
<laughs> ค่ะ
ฮะ
ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่อยู่ในวิกฤตของหลายๆอาชีพนะ
อืม อืม
โดยเฉพาะอาชีพที่อยู่ตามงานอีเวนต์เห็นคุณเห็นคุณเขียนหนักเลยอ่ะ
อีเวนต์อีเวนต์ อ่า
อ่าอะไรนะ
ไม่น้อยค่ะ
โควิด
โควิดมีเดินห้างแล้วกลัวกลัวโดนกัดยิง
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่ไม่รู้ว่าเราจะไม่รู้ว่า
แล้วอดตาย
ใช้ชีวิตยังไงดีเนาะ
เราจะไปในทิศทางที่ไหนใช้ชีวิตยังไงงานยกเลิกเยอะไหมคะพี่สุ
เออ
ของสู่โชคดีมีงานส่วนมากเป็นงาน tv
งานประจำ
งานคอนเสิร์ตงาน show ก็มีประปรายแต่ก็โดนอ่ะ
ปาน
เจอเจอเหมือน
สถานการณ์นี้
ปานโดนไหมลูกฮะ
กัน
เจอไหม
อ๋อแต่ว่าคือถ้าเรื่องร้องเพลงมันไม่ได้ปันไม่ได้เป็นคนรับงานร้องเพลงอยู่แล้วแต่
อ่าฮะ
อ่าฮะ
จ้า
ก็มีบ้างมีบ้างเหมือนกัน
อืม
แต่
นิดหน่อยนิดหน่อยอ่าฮะ
นิดหน่อยค่ะ
ถ้างั้นเราจะไปในทิศทางไหนดีพี่ปานแนะนำหน่อยสิ
ส่วนตัวบามก็แค่รู้สึกว่าถ้าเงินเราน้อยลงเราก็ต้องใช้ใช้ชีวิตให้มันตามปริมาณ
ชีวิต ให้มัน
อ๋
เออจริง
รายได้นั่นแหละ
อ
จริง
มันมันง่ายที่สุดแล้วอ่ะมันว่ามันเป็นตรรกะที่มันสมเหตุสมผล
แต่ยังปานอ่ะปานทำได้เพราะอะไรบอกคุณแม่คะเพราะน้องอยู่กับธรรมะ
อือหือ
เนาะธรรมะเนี่ยช่วย
ใช่
โอ
เยียวยาจิตใจจริง้ๆนะนี่เรื่อง
จริง
ใช่
จริง
จริงนะ
ต้องแข็งแรงรู้ไหมเมื่อไหร่ที่วิกฤตโอกาสมันจะมีอยู่ในนั้นเสมอหลายคนพูดอย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าเพิ่งท้อถอยและ
ใช่มันมาคู่กัน
นี้
เรื่องสวยเป็นเรื่องที่ห้ามทิ้งเด็ดขาดไม่ว่าคุณจะอยู่ในวิกฤตหรืออยู่ในสถานการณ์อย่างไรสวยต้องมาก่อนถูก
นะ
เราเราต้องเราต้องดูแลตัวเอง
ไหมคะ
ใช่ใช่แต่สิ่งหนึ่งนะที่ที่พี่ตั๊กเห็นปานมาตั้งแต่ต้นจนถึงเดี๋ยวนี้นะหน้าปานไม่
เอาเป็นว่า
ไม่เปลี่ยนเลยเออ
เปลี่ยนเลย
<laughs>
ฮะ
แล้วไม่เปลี่ยนไม่ว่าหนูมาจบที่ไตรลาจีน่าได้ยังไง
ค่ะ
อืม
ปะ
ก็เพราะว่าเพราะว่าใช้จริงนั่นแหละค่ะจากเมื่อก่อนที่ปันเคยมาเล่าอะค่ะก็จะเล่าซ้ำให้ฟังแล้วว่าคือก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่จริงๆแล้วธรรมดามากๆเราไม่เคยดูแลตัวเองด้วย
อืม
ไม่ดูแลใช่ไม่ดูแล
สมัยก่อนน่ะเหรอปานเหรอ
<laughs> พี่แหม่มเสียงดังมาก
ไม่ดูแลไม่ว่าไม่ดูแลไม่ว่าเห็นคนอื่นดูแลรำคาญ
อ่ะ จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
<laughs> ใช่
เหรอ
รู้จริงแล้วเนี่ย
ปานบอกปานไม่ดูแลตัวเองเนี่ยคือยังไง
คือตอนเด็กๆผิวมันดีอะ
ใช
อืม
ทุกคนอะผิวมัน
่
อืม
ดีแล้วเมื่อก่อนลุยเท่าไหร่มันก็ไม่เละ
อืม
อืม
แต่พอวันหนึ่งอายุมันเข้าเกณฑ์อะเข้าเกณฑ์อันตรายก็คือสี่สิบขึ้นมาเนี่ยมันอั
อืม
<laughs>
นตรายละคอลลาเจนมันก็ไม่สร้างอะไรมันก็เหี่ยว
อืม
ตอนนั้นที่มีปัญหาเกี่ยวกับใบหน้าปานเป็นอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
อย่างแรกก่อนเลยนะคะผิวแห้งชนิดที่เรียกว่ามันแบบมันเหมือนกับดินที่มันขาดน้ำ
อ่ะ
เป็นสะเก็ดเลยไหม
มันเป็นสะเก็ดใช่มันขึ้นเป็นขุยแล้วก็ถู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 
โอ
อืม
ออก
อืม้
ยโถ
แบบนั้นแหละเขามันแห้งมากเสร็จแล้วก็พอตามมาก็คือไอ้พวกริ้ว
มันแห้งเหรอ
ริ้วรอย
รอยต่างๆตีนการ่องยิ้มไอ้อะไรเส้นๆนั่นแหละค่ะก็ก่อนจะรู้ตัวมันก็มันไปเยอะละปัจจัยหนึ่งที่ปันรู้สึกว่าปันสนใจเขาเพราะว่าหนึ่งอายุของเขาด้วยอายุของ
อืมกระเกลือฝ้าเฟอร์จะมา
อืม
แบรนด์ที่มีความยืนยาวนั่นแปลว่าเขาไม่ฉาบฉวยจนวันหนึ่งได้มาเจออาหมูนี่แหละอาหมูเนี่ยคือปัจจัยหลักที่
อืม ใช่
ค่ะ
ทำให้รู้สึกว่าเราปักลงไปเลยดีกว่า
อืม
อืม
เพราะเราเจออาหมูตัวเป็นๆนี่แหละเพราะว่าชีวิตปันไม่เคยเจออาหมูเลย
อาหมูมาบอก
เออ
เพราะปันไม่ใช่คนสายนักแสดงพอมาเจออาหมูตัวจริงที่รายการรายการหนึ่งอ่ะคือกำลังทึ่งกับความ
อืม
น่าตกใจเนาะ
ความใช่น่าตกใจกับผิวของอาหมูว่าทำไมถึงได้สดใสได้ขนาด
หน้า
ความใสผ่องของ
นี้
อืม
เขา
อาหมูบอกว่าเนี่ยไงก็ก็พูดแบบไตรเลจีน่านะแล้วก็อาใช้
เป็นมากเลยนะ
อืม
จริงปานลองสิ
อาหมูหกสิบสี่
หกสิบสี่ค่ะกลับไปให้ลูกน้องสั่งเลยจากไอ้ที่ที่รีรอนะ
อือฮึ
บอกเธอโทรสั่งเลยเนี่ยพอได้มาใช่ไหมคะตอนแรกมันก็ดูเนื้อครีมก่อนเขาก็บอกว่าเข้มข้นเราก็บอกโอ้โหมัน
เออปานเลย
อ่าฮะ
เข้มข้นจริงแต่ว่าพอเข้มข้นมันจะเหนอะไหม
อ่าฮะ
เพราะว่าเรื่องมาก
อืม
อ่าเรื่อง
ก็ลองดูก่อนก็ทาอ่อน
มันเป็นเนื้อเซรั่มเข้มข้นถูกไหม
ใช่มันเข้มข้นมากพอทาแล้วมันก็โอเคเฮ้ยเฮ้ยมันไม่เหนอะแต่มันซึมพอซึมเสร็จแล้วมันไม่ได้ซึมหายอ่ะก็ทาคืนแรกก็ทาเช้ามาก็จับจับเออมันก็โอเคนะแต่ก็ยังคิดว่าเราอย่าเพิ่งอุปทานก็ใช้ไปพอกระปุกแรกผ่านไปกระปุกสองกระปุกสามโอเคเราให้ละว่าสมราคาคุยไอ้เส้นๆต่างๆปันรู้สึกว่ามันเบาลง
อืม อืม อืม
ไอ้พวกเนี้ยกระจุกกระจุกมันเบาลง
เออแถวนี้เนาะ
แลดูจางลงเนาะ
แล้วปันก็ใช้
ชุ่มชื้นของเขา
แต่
ตัวเดียวเนี่ยเหรอตัวเดียว
ตัวเดียวจบเพราะว่าเป็นคนพิถีพิถันไง มันจริงๆคือถ้าถ้ามาตัวเดียวจบอย่างนี้พูดกันรู้เรื่อง
เออ เออไม่
เออ
เพราะถ้าหลายขั้นตอนปันไม่ชอบปันก็เลยแบบว่าโอเคละสำหรับตัวนี้แล้วปันก็อยากจะมาแค่เป็นคนบอกว่าเออเราใช้จริงๆแล้ว
ชอบหลายขั้นตอนใช่
อือฮึ
เรารู้สึก happy ละ
เจดูหน้าปานดิ
อืม
มันแค่มันก็ดีขึ้นจากที่
ละเอียด
อืม
ตอนที่มันแย่
นะ
ผิวละเอียดมากเล
มาก
หนูหนูใช้เวลานานไหมคะ
ยตอนเนี้ย
ๆปันตอนนี้ปันข้าวอยู่ที่กระปุกที่ห้า
อืม
ปันใช้มาเรื่อยๆก็โปกบวยปันไปเรื่อยๆ
แต่แต่ครั้งที่แล้วที่ปานมากับครั้งนี้ก็เห็นความแตกต่างนะ
เห็นไหมคะ
เพราะเที่ยวที่แล้วตรงนี้ยังพอมีอยู่บ้าง
อืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้
ไม่มี
อัน
แทบไม่
เลยนะ
นี้ก็ไม่มีละ
แทบไม่มีเลยนะ
ไอ้พวกกระ
อัน
จาง
เกลือฟ้า
นี้ก็เบาลง
เออดู
เพราะหนู
เฟอร์ไม่มีเลย
หน้าใสขึ้น
นั่งแบบระยะเผาขนมากจะเห็นนะ
มันจะค่อยๆหายใช่ไหมของเราเหมือนเดิม
คือปันเข้าใจว่าคือพอมันชุ่มชื้นอ่ะ
จะอ้อนและกอโปเขาอะ
อ๋ออยากได้โปรใช่ไหม
เกลือ
หยิบโท รศัพท์ไว้ก่อนนะคะแล้วก็กดเอาไว้ก่อนเลยนะคะว่า
กดเบอร์ก่อนเลย
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อือหือ
กดไว้นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ก่อนจะโทรออกฟังโปรมันนะคะ วันนี้นะคะซื้อเซรั่มหนึ่งกระปุก แถมอีกหนึ่งกระปุกใหญ่ในปริมาณที่เท่ากันนะคะยังไม่หมดเท่านั้นยังแถมพกพาอีกสองกระปุก
อืม อืม อืมเป็นสี่
ซึ่งสี่ชิ้นเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อย บาท แต่วันนี้จ่ายแค่
อืม
สองพันเก้าร้อย บาท
โอ้
หมดนี่นะใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน เพราะว่าเรามีพกพาด้วยตกแค่วันละ
อ่า
สามสิบห้า บาท
อ่าฮะ
โอ้โห
นะคะ สามสิบ สายแรกโทรมาตอนนี้จะได้โปรนี้เลย
อุ้ย
อืม
ขอบอกว่าโปรนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะคะ
รีบโทรค่ะ
กดได้เลยนะกดได้เลยอ่า
กดเลยเลยนะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ วันนี้นะ ซื้อหนึ่งกระปุกแถมอีกหนึ่งกระปุกแถมพกพาอีกสองกระปุก
อ่า
เจ็ดพันแปดร้อยจ่ายแค่
สามสิบสาย
สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
เออ
รีบโทร สามสิบ สายแรกจะเต็มเร็วมาก
เต็มเร็วมากต้องโอ้โหกดไปก่อน
อ่าฮะ
เงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะจองสิทธิ์ไว้ก่อนด้วย ซึ่งโปรนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่เป็นแฟนไตรจีน่าจริงๆนะคะแล้วถ้าใครที่คิดยังว่าเอ้ยยังลังเลมันจะดีไม่ดีลองดู
อืม
งั้นเอาอย่างนี้ละกัน ถ้าไหนๆมาแล้วเนี่ยปังก็อยากจะให้อีกสักนิดนึง
อืม
คือ
ห้านาทีนี้ เอาเป็นว่า
อ่า
ห้า นาทีนี้เนี่ยปังจะไม่จำกัดสาย
เฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ด่วนด่วนนะคะ ด่วนนะคะ
มันต้องมีของเราเข้าไปสักเบอร์แล้ววะ
เออ
เราสักเบอร์แล้ววะ
เพราะ สามสิบ สายแรกคิดว่ามันไปแล้วล่ะ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
อย่าลืมนะคะ
ใช่
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือว่า ไลน์ แอท ไตรจีน่าก็ได้นะคะ
ค่ะ
อือหือ
วันนี้นะคะซื้อหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุก ในปริมาณที่เท่ากัน แล้วก็ยังแถมขนาดพกพาอีกสองกระปุกนะคะสี่ชิ้นเนี่ยทั้งหมด
อืม
เจ็ดพันแปดร้อย บาทค่ะ วันนี้จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะ
อืม
อืม
คะ รีบโทรนะคะ เพราะว่าเราอาจจะเห็นตามสื่อว่าหลายๆท่านในผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเนี่ย
อืม
ก็ไว้ใจที่จะใช้กับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่โน่
ดาราใช้เยอะเออ
คุณบุ๋มพี่ตู่นันทิดา
อืม
คุณกิ๊กมยุรินทร์นะ
เอาหม
อืมู
อาหมูเนี่ยอาหมูนี่คือประเด็นหลักเลย <laughs> ประเด็นหลักของปาน
อีพี่โน่เมื่อก่อนหน้าไม่เป็นหน้าเลยเดี๋ยวนี้หน้าเป็นหน้า
นั่น
อ๋อเหรอคะ
แล้ว
จ้างทำงานกับพี่โน่บ่อย
เอาสามนาทีสุดท้ายนะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่
เลย
สามนาทีสุดท้ายนะคะ แป๊บเดียวเนี่ยไปแล้วนะคะสามนาที
คุณผู้ชมเอางี้
อืม
สุดท้ายค่ะ
รีบรีบจองสิทธิ์ไว้ก่อน
ใช
ใช่
่
ใช่คุณผู้ชมอย่าปล่อยให้โอกาสนี้เลยไปจองสิทธิ์ไว้ก่อนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดตอนนี้เลย
อืม
เอ๊ะเหงื่อแตกเหงื่อแตก
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทำไม
ทำไม
กลัวกลัวจะไม่ได้กลัวจะไม่ได้สิทธิ์นี้ใช่ไหมเหงื่อแตกกลัวไม่ได้
ทำไม ด่วนนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
เออคุณแม่กลัวไม่ได้เออลุ้นช่วย
ขนาดพกพาอีกสองด้วยนะคะสี่ชิ้น เจ็ดพันแปดร้อย บาท จ่ายแค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ หมดนี่นะ ใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือน เพราะว่าเรามีพกพาด้วย ตกแค่วันละ
อ่า
สามสิบห้า บาท เงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ สามารถที่จะจองสิทธิ์ไว้ก่อนด้วยรีบค่ะ
อืม
รีบค่ะ สองนาทีสุดท้ายแล้วนะคะ
อันยะ
นี
อ่ารีบๆค่ะ
่นี่
นี่
รีบ
นี่
นี่
ทุกนาทีต้องมีค่าคุณผู้ชมขา
ๆมีค่าค่ะ
นี่เหงื่อแตกจะรีบไปโทรไปออกนี่ออกไปโทรจองสิทธิ์อ่ะ
จัดไป
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
กลัวไม่ได้
ง่ายๆเลยค่ะ
เอาวันนี้ขอบคุณน้องปานธนพรค่ะ
ขอบพระคุณเช่นกันค่ะขอบคุณค่
อาจารย์ขอบคุณปาน
ขอบคุณค่ะ
ะขอบพระคุณ
มาก
วันนี้น้องปานมาเราก็มีคำคม
วันนี้หน้าเขาฉ่ำวาว
คำคมอะไรคะเจ๊
เจ๊เอาเป็นคำคมแบบให้กำลังใจคนในตอนนี้หน่อย
อ่า เพราะว่าตอนนี้กำลังใจสำคัญที่สุดนะคะ
เออ
ค่ะ
เศรษฐกิจจะเป็นยังไง ขยันเข้าไว้ เดี๋ยวเราก็รวยค่ะ
ค่ะ จริงค่ะ ผู้หญิงทำมาหากินค่ะ
ใช่
ค่ะวันนี้เราห้าคนนะคะลาไปก่อนนะคะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์บ่ายโมงสิบห้านาทีทางช่องวันสามสิบเอ็ดจ้าวันนี้ลาไปก่อนจ้า
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ